ขณะที่ประเทศคอมมิวนิสต์ในแถบยุโรปล่มสลายกันเป็นแถว แต่เกาหลีเหนือกลับยืนหยัดท้าทายฝ่ายตรงข้ามได้ แล้วยังสืบทอดอำนาจการปกครองจากรุ่นปู่มาสู่หลาน หลายสิ่งที่เกิดขึ้นในเกาหลีเหนือ มีทั้งคนเชื่อและไม่เชื่อค่ะว่า บางสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริง หรือเป็นการใส่ร้ายจากชาติตะวันตก ที่คว่ำบาตรและตอบโต้การยั่วยุทางการทหารของเกาหลีเหนือ ประเทศที่มีการปกครองแบบเบ็ดเสร็จ สนับสนุนให้พลเมืองนับถือตระกูลคิม ด้วยการโฆษณาชวนเชื่อว่าเป็นสถาบันเดียวที่ช่วยปกป้องพวกเขาจากการรุกรานภายนอก ค่าใช้จ่ายมหาศาลถูกใช้กับกองทัพขนาดใหญ่ การพัฒนาขีปนาวุธยังไม่หยุดยั้ง รวมทั้งการใช้ชีวิตสุขสบายของชนชั้นนำ การประกาศว่าไม่เคยเก็บภาษีประชาชน จึงน่าติดตามว่าเบื้องหน้าของรายได้ที่ได้มานั้น มันน้อยกว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นมากนะคะ แล้วเบื้องหลังของการหาเงินนั้น เกาหลีเหนือทำอย่างไร เกาหลีเหนือเคยมีการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมแบบก้าวกระโดด หลังสงครามเกาหลียุติในปีพุทธศักราช 2496 สหรัฐอเมริกาสนับสนุนเกาหลีใต้ ขณะที่สหภาพโซเวียตสนับสนุนเกาหลีเหนือค่ะ ทำให้เกาหลีเหนือในเวลานั้นมีฐานะการเงินดีกว่าเกาหลีใต้เป็นเวลาสั้นๆ แต่มีจุดหักเหที่สหภาพโซเวียตได้ล่มสลาย และเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ ได้สร้างความเสียหายให้กับพื้นที่เกษตรกรรม รวมถึงโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศ ทำให้ไม่สามารถผลิตอาหารเพียงพอกับความต้องการในประเทศได้ เป็นเวลาที่พวกเขาเกิดการขาดแคลนอาหารอย่างหนัก เป็นเวลานานถึง 4 ปีค่ะ ส่งผลให้ประชาชนเสียชีวิตจากการขาดอาหารมากถึง 1 ล้านคน พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศเป็นภูเขาสลับซับซ้อน จึงมีพื้นที่เพาะปลูกเพียง 16% ของประเทศ ทั้งยังมีอุปสรรคคือฤดูหนาวยาวนานถึง 6 เดือน ธรรมชาติเป็นสาเหตุเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่ปัญหาความมั่นคงทางอาหารในเกาหลีเหนือเป็นปัญหาสะสมมานาน ที่มาจากการยึดมั่นในเศรษฐกิจแบบพึ่งพาตนเอง คือการพึ่งผลผลิตเฉพาะภายในประเทศ เมื่อปัจจัยภายในไม่เอื้อต่อการเพาะปลูกมากพอ ทำให้เกษตรกรถางป่าเพื่อทำไร่นา เมื่อเกิดฝนตกหนักไม่มีต้นไม้ดูดซับน้ำก็เกิดอุทกภัยทำลายพืชผล เมื่อรัฐไม่สามารถจัดหาอาหารให้คนทั้ง 25 ล้านคนได้ ผู้คนต้องดิ้นรนกันเองนับจากนั้นมา เศรษฐกิจแบบผสมผสานที่แปลกประหลาดได้เกิดขึ้น เพื่อให้ประเทศเดินหน้าไปกับการพัฒนาเศรษฐกิจ คู่ไปกับการพัฒนาอาวุธ แม้ประชาชนยังคงยากจนทำให้ในปัจจุบันชาวเกาหลีเหนือยากจนกว่าชาวเกาหลีใต้ถึง 20 เท่า และจนกว่าชาวจีนถึง 8 เท่า การถูกนานาชาติคว่ำบาตรถึง 8 ครั้ง มีต้นเหตุมาจากการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ จึงต้องดิ้นรนผลิตอาหารเลี้ยงตัวเอง และต่อสู้ความอดอยากมาหลายสิบปี เศรษฐกิจแบบการพัฒนาควบคู่ไปกับการพัฒนานิวเคลียร์ได้เกิดขึ้นค่ะ โดยธุรกิจส่วนหนึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาล ส่วนหนึ่งเป็นธุรกิจสีเทา ผู้ที่ทำงานให้กับรัฐบาลจะได้ค่าจ้างที่ต่ำ และกับการไม่ต้องจ่ายค่าที่อยู่ และค่าไฟฟ้าน้ำประปา ส่วนผู้ที่ทำงานภาคเอกชนจะได้ค่าตอบแทนสูงกว่า แต่สวัสดิการน้อยกว่าเช่นกัน คู่ค้าหลักที่สำคัญที่สุดและเป็นอันดับหนึ่งคือจีน การค้ากับจีนเป็นมูลค่าสูงถึง 90% ของการค้าทั้งหมด เกาหลีเหนือส่งออกถ่านหินไปจีนคิดเป็นสัดส่วน 40% ของสินค้าส่งออกทั้งหมด และนำเข้าน้ำมันมาขับเคลื่อนอุตสาหกรรมภายในประเทศ ห้อง 39 เป็นองค์กรลับที่ถูกสร้างขึ้นมาในปีพุทธศักราช 2515 โดยท่านผู้นำคนแรกของเกาหลีเหนือ หน้าที่หลักของห้อง 39 คือจัดหาเงินต่างประเทศให้ได้มากที่สุด โดยเฉพาะเงินดอลลาร์สหรัฐ เพื่อนำมามอบให้ท่านผู้นำเพื่อพัฒนาประเทศและกองทัพ ธุรกิจของห้อง 39 สร้างรายได้ให้กับรัฐบาลมากถึงปีละ 156,000 ล้านบาท การลงทุนนั้นมีทั้งโรงแรม สกีรีสอร์ท ห้างสรรพสินค้าสุดหรูในกรุงเปียงยาง การนำเข้าส่งออกสินค้าไปต่างประเทศ และธุรกิจผิดกฎหมายบางอย่าง ตั้งแต่ปี 2543 ธุรกิจร้านอาหารได้กลายเป็นเครื่องมือของรัฐบาลในการหารายได้จากต่างประเทศ มีร้านอาหารเกาหลีเหนือทั่วเอเชียมากกว่า 130 แห่ง รวมทั้งในเมืองไทยด้วย มีสิ่งที่น่าสนใจค่ะ คือพนักงานในร้านเป็นสาวชาวเกาหลีเหนือมาจากครอบครัวชั้นสูง มีการศึกษาดี พูดได้หลายภาษา มีความสามารถทางการแสดง ที่สำคัญต้องมีความภักดีต่อชาติ อาหารเกาหลีเหนือในต่างแดนได้รับความนิยมสูงมาก สร้างรายได้มากกว่าปีละ 300 ล้านบาท ผู้คนสนใจวัฒนธรรมเกาหลีเหนือมีมากพอๆกับการต้องการลิ้มลองรสชาติความแปลกใหม่ของอาหาร ที่น่าแปลกใจคือลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวเกาหลีใต้ ผู้มีวัฒนธรรมและใช้ภาษาเดียวกัน สะท้อนให้เห็นว่านอกจากรสชาติของอาหารแล้ว เสน่ห์ของอาหารอีกอย่างคือความไร้พรมแดนและการเมือง ที่เปิดมุมมองใหม่ให้กับผู้คนผ่านจานอาหารตรงหน้า เกาหลีเหนือไม่มีสื่ออิสระ ทุกอย่างถูกควบคุมโดยรัฐบาล ได้สร้างเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของตัวเองขึ้นมา เพื่อปิดกั้นและควบคุมพลเมืองในการเข้าถึงโลกภายนอก ด้วยวิถีการใช้ชีวิตของผู้นำประเทศ โครงการผลิตอาวุธ และการค้ำจุนกองทัพที่มีขนาดใหญ่นั้น ต้องใช้งบประมาณสูงมาก ห้องหมายเลข 39 จึงดำเนินกิจการลับเพื่อหารายได้ให้มากที่สุด คือการทำธุรกิจสีเทา การลักลอบนั้นมีหลายรูปแบบ คนภายนอกไม่อาจทราบในสถานการณ์และตัวเลขที่แท้จริงได้นะคะ เนื่องจากความไม่โปร่งใสทางเศรษฐกิจของเกาหลีเหนือ ที่ผ่านมาเกาหลีเหนือได้ขายอาวุธและเทคโนโลยีให้กับประเทศที่ทำสงครามหลายแห่ง องค์การสหประชาชาติกล่าวหาเกาหลีเหนือว่าขายอาวุธให้ซีเรียเมียนมาลิเบียและซูดาน อาจทำให้อาวุธเหล่านั้นกระจายไปในพื้นที่ที่มีปัญหาการต่อสู้ทุกมุมโลก นับตั้งแต่สงครามรัสเซียกับยูเครนเปิดฉากขึ้น ทำให้หลายประเทศหันมาทุ่มเทงบประมาณทางทหาร เพื่อเสริมความมั่นคงของประเทศ ส่งผลให้อุตสาหกรรมค้าอาวุธเฟื่องฟู จนเกิดประเทศส่งออกอาวุธหน้าใหม่ คือเกาหลีเหนือเกาหลีใต้และตุรกี ในสงครามยูเครน เกาหลีเหนือก็เป็นผู้จัดหากระสุนปืนใหญ่ให้รัสเซีย เกาหลีเหนือถูกประชาคมโลกติเตียนมานานนับสิบสิบปีค่ะ ว่าทุ่มเททรัพยากรให้กับกองทัพและพัฒนานิวเคลียร์จนพลเมืองอดอยาก แต่สิ่งที่โลกต้องรู้เอาไว้คือเกาหลีเหนือไม่เคยเปลี่ยน ยังคงทำต่อไปในยุทธศาสตร์ที่วางไว้ ท่ามกลางผลผลิตทางการเกษตรที่ตกต่ำทำให้ราคาข้าวสูงลิบ คนต้องหันไปกินข้าวโพดแทน จนข้าวโพดแพงทำให้ชาวเกาหลีเหนือหันไปพึ่งพาอาหารราคาถูก เกาหลีเหนือเป็นหนึ่งใน 12 ชาติที่ยากจนที่สุดในโลก มีผลผลิตมวลรวมในประเทศเพียงปีละ 53,720 บาท แต่ทำไมเกาหลีเหนือสร้างนักโจรกรรมไซเบอร์หรือแฮกเกอร์ฝีมือเยี่ยมขึ้นมาได้ เกาหลีเหนือจะคัดเลือกเด็กที่เก่งที่สุดด้านคณิตศาสตร์มาเข้าเรียนเฉพาะทางเพื่อฝึกฝนให้เป็นแฮกเกอร์ชั้นแนวหน้า สนับสนุนเด็กให้เข้าเรียนในสถาบันชั้นนำของเปียงยาง โดยมอบสวัสดิการที่ดีมีสิทธิพิเศษต่างๆ ครอบครัวของเด็กเหล่านั้นได้รับโอกาสที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ทั้งยังปลูกฝังตลอดให้เด็กมีความภาคภูมิใจในการรับใช้ชาติ นับตั้งแต่ปี 2565 เป็นต้นมา หลายประเทศได้ออกมาเตือนว่ามีชาวเกาหลีเหนือแฝงตัวมาทำงานในองค์กรของชาติตะวันตกเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะพนักงานที่ทำงานระยะไกลทางออนไลน์เต็มเวลา แฮกเกอร์เกาหลีเหนือได้ลักลอบเข้ามาในคอมพิวเตอร์ของธนาคารกลางบางประเทศ เพื่อปล้นเงินมหาศาล โดยมีองค์กรการกุศล คาสิโนขนาดใหญ่ร่วมสมคบคิด การสอบสวนได้พบว่าแฮกเกอร์เป็นคนของรัฐบาลเกาหลีเหนือทำให้โลกตกตะลึงค่ะ ประเทศที่ขาดทั้งเทคโนโลยีและความทันสมัยเกือบทุกด้าน สามารถทำการนี้ได้อย่างไร เรามาชมเบื้องหลังการปั้นแฮกเกอร์คนนี้กันนะคะ เขาเป็นหนึ่งในชาวเกาหลีรุ่นใหม่ ที่ได้รับการฝึกฝนให้เป็นนักรบไซเบอร์ โดยการเข้าศึกษาหลักสูตรเข้มข้นตลอดวันเช้าจดค่ำตั้งแต่อายุ 12 ปี เขาสามารถนำเงินที่ขโมยมาเปลี่ยนเป็นชิปในคาสิโน แล้วนำไปเล่นการพนัน ก่อนกลับมาแลกเป็นเงินสด โดยไม่มีใครสามารถแกะรอยเงินต่อได้ เขาลดความเสี่ยงด้วยการจองห้องส่วนตัวเล่นคาสิโนในมะนิลากับผู้สมรู้ร่วมคิดหลายสัปดาห์ จนสามารถฟอกเงินจากคาสิโนได้ และเงินเหล่านี้จะถูกส่งกลับไปยังเกาหลีเหนือ เพื่อหลบเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตก อุบัติการณ์ทางไซเบอร์หลายครั้งถูกเชื่อมโยงไปยังเกาหลีเหนือ ข้อสังเกตบอกได้ค่ะว่าแฮกเกอร์เกาหลีเหนือไม่เคยโจมตีธุรกิจของรัสเซียและจีน แรงงานส่งออกของเกาหลีเหนือยังเป็นแหล่งรายได้สำคัญของประเทศค่ะ สหประชาชาติรายงานว่ามีชาวเกาหลีเหนืออย่างน้อย 50,000 คน ถูกส่งไปทำงานในอู่ต่อเรือและโครงการก่อสร้างใน 40 ประเทศทั่วโลก มีสภาพการทำงานย่ำแย่เหมือนแรงงานทาส เนื่องจากได้เงินน้อยมาก และทำงานหนักวันละ 20 ชั่วโมง โดยบริษัทต่างชาติจ่ายค่าแรงให้กับรัฐบาลเกาหลีเหนือโดยตรง เป็นเงินที่สูงกว่าแรงงานได้รับมากค่ะ คาดการณ์ว่าเกาหลีเหนือได้รับเงินประมาณปีละ 80 ล้านบาท ท่านผู้ชมชมคลิปนี้แล้วรู้สึกอย่างไรอย่าลืมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในกระดานคอมเมนต์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์สาระสารู้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ